ดูภาพบรรยากาศนะคะทุกคน ข้างๆก็จะเป็นธนาคารกสิกรสำนักงานใหญ่
ขึ้นเสากระโดงถึงสะพานแขวน กลางตาม สองข้าง สวยอ่ะ ข้างๆมองบรรยากาศตอนเย็นๆ ทิวยามเย็นเนี่ย ปาดสายลงเดิน
ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
หมุนหัวกลาง
อันนี้เขาเรียกสะพาน
สวยงามมาก สะพานภูมิพล2ครับสะพานพระราม9 2
พระราม9นะคะ
ที่เปิดสร้างใหม่ๆเนี่ย สวยงาม
ดูวิวข้างล่างทุกคนสวยมากเลย
ข้างหน้าเห็นไหม